สวัสดีจ้ามื้อนี้พา คนน้อยมา ย่างเล่นอีกแล้วจ้ะ ย่างเล่นกัน จักรยาน <laughs> จักรยัน ยันสมชื่อ ขายันเอา น้อยกว่าคนละ สีฟ้าฟ้า พอ คนน้อยนอนในรถเข็น น่ะ
Kør lidt herinde af, Nikolaj. Lige, lige kør bare, bare, ja.
แม่น้ำ ย่างเล่นนำกันจ้า
Journalist foran dig her også.
นิโคลายเบสโป
Kør herinde. Kør, kør langs her. Kør langs henad.
นะ ต้นไม้ดอกสวยๆจ้ะ มักคักจักรยานน้อย แม่มลาน้อยนี่ แดดออกแต่ว่าอยู่ใกล้น้ำแฮ่งเย็นจ้ะ ย่างเล่น ออกไปพู้นละ เอ้ยเย็นเย็นจ้ะ <laughs> หนาว ลม ย่างใกล้น้ำเย็น อากากากา ได้ยินเสียงกา เสียงนกเสียงกาฮ้องก้าก้าจนฝรั่งน้อย ต้น ดอกสวยๆย่างเล่นนำกันจ้า บรรยากาศ ตอนบ่ายๆ <laughs> ไฮ โมชิ ไอ้อะเกือเกือ ก็ไรเกือเกือ เป็น หม้องให้นั่ง พักพร้อมจ้ะ พัก เสียงรถ ย่างเล่นกัน
Og der er for ja.
ออกพายเรือกัน
Kan du se det derude på vandet? Det er jo ro. Det der altså også. Det var en flyvemaskine derovre med.
แดดออก
Det er masser af vand.
แต่ว่าลม ลม ลมแล้วก็ ลมแล้วก็เย็นอยู่จ้ะใกล้น้ำ <laughs> เฮ้ยเครือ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  เย็นเย็น บรรยากาศ หลาน้อยก็นอนอยู่รถพ่อเข็น เครือเครือ รถก็คันน้อยกว่าคน <laughs> เอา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 คิก <laughs> แล้วก็เก็บอัน บรรยากาศ สวยๆมาให้เบิ่งจ้าก้อยก็ขอตัวก่อนจ้าพากันกลับบ้านแล้ว พ้อกันคลิปหน้าจ้า ขอบคุณที่ควรที่เข้ามารับชมรับฟังจ้า สวัสดีจ้า